ดีใจกับคุณจัสมินและคุณนุ้ยด้วยนะครับที่ได้ทานเมนูโต๊ะอร่อยจากเชฟภาริและก็เสียใจกับนักชิมท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ได้ทานโต๊ะอีช่วงนี้เรามาทำความรู้จักกับคุณจ๋ากันครับว่าเธอเป็นใครไปชมกันครับ
เอาละครับ คุณว่าเขาทำอะไร
หมอนวด
นวดเส้น
ใช่ส่งได้
อ้าวจ๋าคุณเป็นใครมาจากไหนครับ
ตอนนี้นะคะเป็นเจ้าของฟาร์มแมลงสาบดูเบียค่ะ ฟาร์มแมลงสาบดูเบียค่ะ
เหนือชั้นกว่าที่พวกเราคิดกันอีก
หรอพี่เลี้ยง
ใช่
เลี้ยงแมลงสาบ
แมลงสาบ
ใช่ค่ะ แมลงสาบดูเบียเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารสัตว์ประเภท exotic ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเขาเป็นแมลงเหยื่อคล้ายๆจิ้งหรีดค่ะ
อ๋อเขาเป็นเหยื่อ
ไม่คือหลุดไปปุ๊บคือโดนกินเลย
เขาตัวใหญ่เหมือนแมลงสาบบ้านเราไหมฮะ
เหมือนกันค่ะแต่คล้ายๆนะคะแมลงสาบบ้านเราค่ะมันจะคือแบบมีกลิ่นบินใช่ไหมคะอันนี้คือเขาจะไม่บินค่ะไม่มีกลิ่นแล้วก็คุณค่าทางสารอาหารเทียบเท่ากับแมลงเหยื่อนี่คือสูงที่สุดนะตอนนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพระ
ใช่สัตว์ exotic ก็จะเป็นสัตว์พิเศษที่ต้องได้รับการดูแลแบบพิเศษ เช่นพวก bearded dragon ตุ๊กแกลายเสือดาวหรือว่าถ้าเป็นพวกปลาก็เป็นปลาอโรวาน่า
ไอ้ที่เราหย่อนไปโลหน้าแล้วงับอ่ะใช่ไหม
ปลาออสการ์ ใช่ค่ะใช่
ก็คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมมันต้องเลี้ยงมันถึงโตแค่ไหนถึงจะให้เป็นเหยื่อได้
ใช่ค่ะ ประมาณ2 เดือนค่ะก็ให้กินได้แล้วแต่ว่า
2 เดือนนี่ตัวมันจะแค่ไหน
ตัวประมาณนี้ค่ะประมาณ2 เซน
2 เซน
ใช่ค่ะ
อ้าวมาดูกันนิดนึงครับ
วันนี้ไม่ใช่ว่าเชิญมาค่ะ
อ๋อ
ถ้าตัวสีดำเข้มอะค่ะจะเป็นตัวเมียค่ะถ้าตัวผู้จะคล้ายๆกับแมลงสาบบ้านเราแต่จะแตกต่างกันก็คือแมลงสาบบ้านเราจะเป็นสีน้ำตาลแดงอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มไปทางดำค่ะ
แล้วพี่ไปเอามาจากไหนอ่ะ
มันมาจากไหนฮะ
คือเริ่มต้นก็ ในวงการนะคะเราเลี้ยงปลามังกรที่บ้านเราบอกว่าเราอยากได้แมลงเหยื่อที่คุณค่าทางสารอาหารมันสูงเราอยากให้ปลาเราโตเร็วแข็งแรงสวยงามเราก็ไปศึกษาจากเมืองนอกค่ะพวกต่างชาติเขาก็เลี้ยงกันอยู่แล้วเราก็ได้มาค่ะแล้วเราก็เอามาให้ลองกินแล้วทีนี้มันขยายพันธุ์เร็วเราก็เลยทำเป็นฟาร์มเริ่มขายแล้วก็ขยายเป็นฟาร์มค่ะ
แล้วคุณขายเป็นใช่ไหมไม่ใช่ frozen ใช่ไหม
ขายแบบเป็นค่ะเป็นตัวเป็นๆแบบนี้เลย
อ๋อเพราะว่าเรา
ใช่
ราคา
ตอนเราให้เขากินเราก็ให้กินเป็นๆถูกไหม
ใช่ค่ะเราให้กินแบบเป็นค่ะ
เลี้ยงมันด้วยอะไรฮะ
เลี้ยงด้วยผลไม้ค่ะทำความสะอาดอยู่เสมอๆค่ะ
เช่นอะไรครับผลไม้
เช่นมะม่วงค่ะที่บ้านมีต้นมะม่วงแล้วก็มะม่วงไม่ได้ผ่านสารหรือยาอะไรเลยเราก็คือธรรมชาติเลยค่ะ
อ๋อก็คือเลี้ยงด้วยผลไม้บ้านเราเนี่ยแหละได้
ใช่ค่ะแล้วก็ค่ะอย่างตัวดำเข้มๆอะค่ะเราก็แยกออกมาอีกหนึ่งรังแล้วเราก็เพาะเลี้ยงเขาต่อไปคือเราแค่ให้ผลไม้กับน้ำเขาแค่นั้นเอง
โอเค มาใครสนใจก็ติดต่อพี่จ๋าได้ที่ไหน
ที่เพจ Facebook แมลงสาบดูเบียฟาร์มพัทธาค่ะ
อ้าวขอบคุณมากครับจ๋าครับ ขอบคุณครับ เอาละ มีคนถูกอยู่ มีอยู่2คนนะครับที่แบบเชิดๆนะฮะถูกนะฮะพี่นุ้ยนะฮะพี่จัสมินนะฮะเอ้ยพี่จัสมินไอ้ที่เมืองลับแลมีแมงสาบไหม
ไม่มีค่ะไม่เคยเจอแต่เจอแต่ขมิ้นทอง
จะจบรายการอยู่แล้ว
ยังกลับมาอยู่ลับแล คิดดู
เอ้ยพระเอกชื่ออะไรพระเอกอ่ะ
พระเอกนะคะชื่อเจษแอตลาสค่ะแล้วก็พี่นนท์จดานนท์ใช่
น้องเจษเล่นนะครับเป็นพระเอก
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะก็ไปติดตามกันนะครับทุกวัน
ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
สองทุ่มห้า นาที
สองทุ่มห้า นาทีช่อง Workpoint ก็ติดตามกันด้วยนะครับเมืองลับแลนะครับวันนี้ขอบคุณนักชิมของเราทั้ง5ท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเชฟตัวจริงตัวปลอมของเราด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วครับเรากลับมาจองโต๊ะกันใหม่ทุกวันศุกร์ สองทุ่มห้า นาทีโต๊ะนี้มีจองสวัสดีครับ
โต๊ะนี้มีจองวันศุกร์หน้าพบกับแก๊งนักชิมตัวตึงสุดบันเทิง
ทำไมพาอาม่ามาด้วย
ยังไม่ทันใครเล่นเลยเล่นตัวเองอะ
เล่นเอง เอ้ยไม่เจ็บตัว
อากงสวัสดีครับ
และพบกับเหล่าเชฟที่มาพร้อมเมนูหน้าข้าวชวนหิว
แล้วเป็นอาหารแนวไหนคะ
นี่
ก็อาหารไทยแล้วกันครับ
ทำไมตอนตอบต้องลอยหน้าลอยตา
มั่นใจไง
ว่าเป็นพระเอกลิเกหรือเปล่าวะ
ผมว่าตัวปลอมแน่เลยตั้งใจมาตอบ
เป็นพระเอกลิเกตอบยังไง
อาหารไทยครับ พ่อจ๋าแม่จ๋า ลูกอาหารไทย
ข้าวหน้าไก่ทอดยำมะม่วงค่ะ
เมนูที่ร้านมีกี่เมนู
มีหลักๆเนี่ยค่ะจะมี3เมนูนะคะมีไก่ทอดเนาะมีปลาทอดแล้วก็มีหมูทอด
ทุกอย่างเป็นของทอด
หมดเลยใช่
อ้าวมีกระถินไหม
ไม่ได้ทอดกระถินเขา
เชฟแต่ละคนจะทำเมนูตามสั่งวัตถุดิบหลักที่จะต้องให้ทำคือสตอ
3ชั้นผัดสตอค่ะ
คุณหมูแต่งงานหรือยังคะ
ยังไม่แต่งค่ะ
สเปคเป็นไงคะสเปค
ก็ขาวตี๋
อุ้ย
อุ้ย
ใส่
สูงสูงค่ะ
สูงสูงอ่ะ
เสื้อเขียวหรือเสื้อดำ
เสื้อเขียวหรือเสื้อดำ
ตอบชมพูมาแล้วหายแล้วเอ้ย
คุณถอดวิกเลยนะว่าไงครับ
เครื่องวิกเลยนะ
ว่าไงครับ
มีเมียแล้วเว้ยไอ้ทอง
นักชิมคนไหนจะได้ทานเมนูโต๊ะอร่อยสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
My chef. Who is my chef?